ดัด ขันติทโรนะครับ เจ้าวาดวัดบ้านม่วงนะครับ 700 บาท คุณบุญรัตน์ พรหมลานะครับ อีเซการยาง 500 บาท นางทัศนีพรหมทานะครับ เจ๊น้อย เจ๊น้อยจากตลาดสดอำเภอบึงบูร 300 บาท คุณผ่องศรีศรีรักษานะครับ บ้านอีเซหมู่ที่ 7 300 บาท คุณครูพัฒนาบุตรสานะครับ ศูนย์อบรมเด็กเล็กก่อนเกณฑ์วัดป่าเจริญธรรม 300 บาท ผู้ใหญ่สุพจน์ขันติวงศ์บ้านตลาดนะครับ หมู่ที่ 9 ตำบลเสียว 620 บาท บ้านไผ่บ้านหนองไผ่ตำบลหนองม้านะครับ นำโดยท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์นะครับ 230 บาท ท่านผู้ใหญ่ไกรภพพิมพ์วันนะครับบ้านแสงหมู่ที่ 1 1,020 บาท น้องดาจากอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ200 บาท ท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์จันทนามนะครับ บ้านหนองบุญศรีนะครับ 500 บาท ร้านโชคมงคลนะครับ ร้านโชคมงคลพืชผลตำบลเสียวนะครับ 5,000 บาท ท่านผอ.ณรงค์วิทย์แขมคำคณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนไตรมิตร 500 บาท บ้านหนองสำโรงปัจจิมนะครับตำบลเสียว 385 บาท กำนันบุญเพ็งบุญเสริมนะครับกำนันตำบลตาโกนนะครับ 703 บาท ท่านผู้ใหญ่สุภวัฒน์เขียมคำบ้านพระหมู่ที่ 2ตำบลอีเซ 765 บาท นายการเศรษฐีนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซหมู่ที่ 5 นะครับ 965 บาท ท่านผู้ใหญ่ปิ่นมนัสสวดโทบ้านอีเซหมู่ที่ 7 นะครับสัมพันธ์ถึง พี่น้องคณะศรัทธาผู้มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ เนื่องจากคณะสงฆ์อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ เรามีมติร่วมกันนะครับว่าในบุญมหาสังฆทานนะครับ เราจะได้มีคณะสงฆ์ออกบิณฑบาตตามกำลังศรัทธาของพี่น้องนะครับ ร่วมทำบุญเข้ามูลนิธิสงฆ์อาพาธนะครับเข้าสงฆ์อาพาธเพราะฉะนั้นพี่น้องเรานะครับที่มีปัจจัยนะครับตามกำลังศรัทธานะครับ10 บาท 20 บาทหรือว่าท่านร่วมทำบุญหมดแล้วก็โมทนาสาธุนะครับ
ขอแป๊บนึงครับท่านผู้ใหญ่วิจารณ์
ขอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบ
รถ ขอความอนุเคราะห์
ทดสอบ ขอประกาศประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ประกาศล่วงหน้าเมื่อก่อนแล้วว่า ให้ขอความอนุเคราะห์ไปขยับรถที่ทะเบียนขอไข่วอแหวน 1493 ขอนแก่น ขอความอนุเคราะห์ไปขยับรถด้วยนะครับ เพราะว่ารถมันติด มันเข้าไปไม่ได้ ประกาศอีกครั้งหนึ่งครับ ขอไข่วอแหวน 1493 ขอนแก่น ขอความกรุณาขยับรถด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ครับขอประชาสัมพันธ์อนุโมทนาบุญรายนามผู้บริจาคนะครับ ในส่วนของหมู่บ้านกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับลำดับต่อไปนะครับ ท่านผอ.เอกสิทธิ์ใจพร นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสียวนะครับพร้อมคณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านเสียวทุกท่าน 2,000 บาท วัดสาแก้ว2ห้องนะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่กมล ธรรมสุมาลีนะครับ 2,009 บาท พระมหาวัชรินทร์นะครับจันทสุวรรณโนนะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับพระมหาวัชรินทร์จันทสุวรรณโนนะครับ280 บาทนะครับจาก ที่พระสงฆ์ลงบาทนะครับ คุณพ่อขาวแม่ขาววัดบ้านเสียว260 บาท ท่านผอ.วิจิตรธรรมบุตรนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเสียว200 บาท ผู้จัดการเจ้าของร้านศรีสวัสดิ์พืชผลนะครับสาขาบ้านโนนตำบลอีเซ300 บาท ท่านพระครูบุรพาสุตาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอบึงบูรเจ้าวัดวัด บ้านโนนลานนะครับร่วมกับชุมชนบ้านโนนลานตำบลเปาะอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมบริจาคปัจจัย 1,500 บาท บ้านหนองจมะหมู่ที่10ตำบลอีเซนะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่เดินเทพชัย520 บาท ผู้จัดการร้านสอบุญมาแคนใหญ่นะครับสาขาโนนดูตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ 1,000 บาท นายพรชัยเศรษฐีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่11นะครับบ้านอรุณราศีตำบลอีเซ500 บาท ร้านสมบัติพาณิชย์เจโอนะครับบ้านเสียว300 บาท นายวีรพงษ์โสภากุลนะครับผู้ใหญ่บ้านหาดใหม่พัฒนาหมู่ที่14ตำบลเปาะ800 บาท ผู้ใหญ่เรืองสงผักนะครับบ้านเสียวหมู่ที่1ตำบลเสียว800 บาท คณะสงฆ์วัดทุ่งสะอาดนะครับ พร้อมพี่น้องชาวบ้านบัวเสียวนะครับ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ 1,215 บาท ท่าน ผอ. สมศักดิ์ โกดยี่ อาจารย์พัฒนี โกดยี่นะครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสียว พร้อมครอบครัว 500 บาท ผู้ใหญ่ขันทอง วงงามนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหนองเรือ หมู่ที่ 13 ตำบลเสียว 640 บาท ท่านพระอธิการสุริยัน อภิปุญโญ เจ้าอาวาสวัดบ้านเสียว 500 บาท ท่านผู้ใหญ่ชูชาดา พวงพันธ์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านโนน หมู่ที่ 12 นะครับ พร้อมพี่น้องบ้านโนนใหญ่นะครับ 823 บาท ท่านพระอธิการเสถียร วิสาโภ เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองเปือย 500 บาท นายวีรชัย สายแสง ผู้ใหญ่บ้านหาด หมู่ที่ 2 ตำบลก๊อ อำเภอบึงพวน จังหวัดศรีสะเกษ 800 บาท ร้านจิตรยาการพิมพ์นะครับ 500 บาท นางวรไทย ธรรมจักรนะครับ บ้านหนองเรือ 200 บาท คณะผู้บริหารพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลเสียว นำโดยท่านนายกจันทร์ จกสิงห์ 1,000 บาท ท่านนายกสุวรรณ โสดา พร้อมพนักงานลูกจ้างสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ 1,300 บาท คุณพ่อขาวแม่ขาว วัดบ้านอรุณรังสี 205 บาท บ้านหนองแคน หมู่ที่ 5 ตำบลเสียว 1,160 บาท พระอุทัยนะครับ พระอุทัยวัดป่าเสียวเก่า 500 บาท คุณป้าอำมาลา สมบัติ พร้อมครอบครัวบ้านเสียว 200 บาท ผู้ใหญ่ประยูร สุขใจ บ้านสำขาม หมู่ที่ 6 ตำบลเสียว 600 บาท วัดป่าบ้านกล้วยนะครับ ตำบลยางสว่าง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ 1,900 บาท นายสมหมาย สมผัส ผู้ใหญ่บ้านโนน หมู่ที่ 12